สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง Sgot Bike ค่ะ
แค่นี้เหรอ
เออเปิดช่องไงครู
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sgot Bike
อาหันมาหันมา
ไม่เอาแล้วครู
สวัสดีค่ะ ยิ้ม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 ให้กล้องเร็ว
ครูถ่ายคลิปเหรอ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sgot Bike นะครับคุณพูดเร็วไปไหนเนี่ย ก็วันนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปอ่าโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมนะครับพอดีว่าวันนี้อ่ามีเด็กๆปัจฉิมกันนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยเคยเป็นศิษย์เก่าอ่า อ่าเคยเคยเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนบางบ่อมาก่อนนะครับแล้วก็ เคยเป็นครูที่โรงเรียนบางบ่อแล้วเป็นนักศึกษาฝึกสอนที่โรงเรียนบางบ่อมาก่อนนะครับ ก็ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยผม สัญญากับเด็กว่าถ้าเกิดเด็กๆม สอง เนี่ยเพราะบังเอิญผมสอนเด็กม สอง พอดี ผมเลยสัญญาพวกเขาว่าถ้าเกิดพวกเขาขึ้นม สาม เนี่ยแล้วเขาเรียนจบทุกคนเนี่ยผมจะกลับไปถ่ายรูปให้นะครับ โดยส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ย งานอดิเรกของผมเนี่ยผมชอบเป็นคนที่ค่อนข้างชอบถ่ายรูปมากมากจริงๆนะครับผม ก็ ถามว่าผมถ่ายสวยไหมก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะก็ สวยในแบบที่เด็กๆเขาพอใจอ่ะอ่าพูดง่ายๆไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ เด็กๆก็เลยชอบที่ผมถ่ายรูปให้นะครับแล้วก็ผมก็สัญญาเขาไว้ว่า ถ้าพวกหนูเนี่ย พวกหนูเนี่ยสอบ สอบม สาม ผ่านทุกคนเลยทั้งห้องเลยเรียนจบทุกคนผมจะกลับไปถ่ายรูปให้นะครับซึ่ง เราได้สัญญาเอาไว้แล้วนะครับแล้วเด็กๆเขาก็ทำตามสัญญา ถึงมันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักก็เขาก็มีอาจจะมีแบบความฝันของเขานะครับแต่ว่า อ่าคำสัญญาผมเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อาจจะแบบทำให้เขา มีแรงฮึดในการเรียนขึ้นเล็กน้อยแบบนิดนึงก็ยังดีแค่ปลายเล็บก็ยังดีนะครับผม ในเมื่อเขาทำเสร็จแล้วในเมื่อเขาทำสำเร็จแล้วเราก็ต้องตอบแทนเขาด้วย การที่เราไม่ผิดสัญญาเขานะครับเราก็ต้องรีบไปถ่ายรูปให้เขาก่อน วันนี้น่าจะมีหลายห้องเลย อีกครึ่งทางแล้วจะไปทันไหมวะเนี่ยกู ไม่ใช่เด็กๆกลับบ้านก็หมดแล้วเรียบร้อยเลยนะ จริงๆก็อยากจะไปหาเขาตั้งแต่เช้าแล้วแหละครับแต่ว่า ผมเองก็มีสอนเหมือนกันนะครับก็เลยเราก็ทิ้งหน้าที่ของตัวเองไม่ได้เหมือนกัน เราก็เลยตัดสินใจแค่ว่า เราว่างเมื่อไหร่เราก็มาหากันก็พอ เพราะผมคิดว่าเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเนี่ยผมก็จะพาเด็กๆห้องผมนะครับห้องที่ผมเป็นที่ปรึกษาเก่าเนี่ย ไปเลี้ยงฉลองด้วยนะครับวันนี้รวยครับวันนี้รวยเป็นป๋า น้ำมันยังไม่มีเติมเลยผมเป็นป๋าหาเรื่องเลี้ยงเด็กแล้ว <laughs> อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมา ถึงแล้วนะครับโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปก็ถึงแล้ว คนก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่า มี น้องๆนะครับมาให้ความ มาแสดงความยินดีเยอะเลยนะครับผม โอ้โหแล้วกูจะไปจอดตรงไหนได้วะเนี่ย เข้าไปเลยแล้วกัน จอดไม่ได้สักที่เลยเว้ย ดีครับดีครับ อะไรนะ ว่าอะไรนะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปตามไปหาเด็กๆกันดีกว่า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง Sgot Bike ค่ะ
แค่นี้เหรอ
เออ เปิดช่องไงครูเปิดช่อง ก็เปิด อ่ะได้พูดยังไงอะ สกอตไบสไลเดอร์อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าสกอตไบสไลเดอร์เลยไม่เป็นไรก็นี่นะครับคือเด็กนักเรียนที่ผมเคยสอนมาตั้งแต่ตอนมสองตอนนี้ก็จบมสามกันหมดแล้วเป็นไงน่ารักไหมครับ อ่า นี่สองคนเขาไม่ยอมเข้ากล้องเลย ก็สัญญาเขาไว้นะครับว่าตอนอ่าเด็กๆเวลาตอนจบมสามเนี่ยผมจะมาถ่ายรูปให้วันนี้ก็มาตามสัญญาแล้วแล้วก็เด็กๆก็ทำตามสัญญาที่เรียนจบกันทุกคนเลยเก่งมากครับผม โอเคไปเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปต่อนี่ไงถืออยู่ นี่นะเด็กลูกศิษย์ลูกรักของผมเลยมสามทับสามจบกันหมดแล้วผู้ชาย
วันนี้สกอตไบค์มาเยือนบางบ่อ
ฮะ อาหันมาหันมา
ไม่เอาแล้วครู โอ้ยช่างแม่งเถอะ
โอ้โห
วันนี้สกอตไบค์ก็ได้พาท่านผู้ชมมาเยือนบางบ่อ ขับมอเตอร์ไซค์มาตั้งไกล
ขับมอเตอร์ไซค์มาไกลด้วย
พี่เนยไม่มา
สวัสดีค่ะ ยิ้ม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 ให้กล้องเร็ว <laughs> ดีค่ะลูกสาว
เด็กปลื้มเด็กปลื้ม เอาเฮ้ย
เจอแล้ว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 
เฮ้ยกบฏเหรอ
เนี่ยครู นี่เลย เอ้าหาตั้งนาน เออกูก็หาว่ามึงตั้งนานไปไหนไหนไหนบอกเดี๋ยวครูมาดูเดี๋ยวกูมาดูที่ถ่ายให้ เนี่ยที่ถ่ายน่ะ อะไรไหนไหนมาหาที่ถ่ายให้อะ
เป็นไงเป็นไงลูกสาวลูกชายเป็นไงบ้างลูกสุดยอดเลยไหมโอ้โห
ถ้าคลิปนี้ออนไปกูจะอยู่ไงน่ะ
นะครับ ลูกศิษย์ผมน่ารักทุกคนเลย
ไม่ไหวเลยกูของล้นมือหมดละ
นะ
ของล้นมือเลยเนี่ย
ของลงมือ
ถือได้นะจริงๆอ่ะ ขนาดสังฆทานยังมีเลยเนี่ย
<laughs> ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับผมว่าพาเดี๋ยวจะพาเด็กๆของผมไปเลี้ยงฉลองหน่อยนะครับผมวันนี้ ไปไปเด็กๆเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน รู้จากร้านอยู่ใช่ไหม ก็จบคลิปนี้นะครับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาถ่ายรูป <laughs>